ณสถานที่หนึ่งในนครสวรรค์ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรครับ
เฮ้ยนี่พวกแกมันใครเนี่ย
เข้ามาเลยเข้ามา เฮ้ยเร็ว
ลงไปออกไป
อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าฆ่าฉัน
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยลงก่อน
เจอแล้วมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่นั้นเฮ้ยมันอยู่นี่
นี่ท่านเฮ้ยอะไรกัน เฮ้ยออกไป เฮ้ยแกอย่าเข้ามานะ ตรงนี้แล้ว นี่ เอาปืนมา ตายซะ ตายตายยังหมด เฮ้ย อะไรกันเนี่ยมันตามมาแล้วอย่าเข้ามานะเว้ย
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นตายซะ
อะไรกันเนี่ย เกือบไปแล้วมั้ยล่ะฉันเกือบตายแล้วเฮ้ยอะไรกันนั่นน่ะ เฮ้ยอะไรกันน่ะ เฮ้ยสวนแล้วไงเฮ้ยเร็วเร็วมาแล้วสิมา
ไอ้นายได้ยินเสียงเปิดไหมใช่ไหมเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยออกไป
อย่าฆ่าฉันนะ
นะ นี่
เพื่อโดน
ยิงเข้ามาด้วย นี่ตายซะ เฮ้ย
ถ้าเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรวะ
เฮ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ยออกไป
เฮ้ยมันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจ้า
เกือบไปแล้ว
เฮ้ยอย่าฆ่า
นี่
เฮ้ยเร็ว
นี่ ตายซะ
เฮ้ยแกฆ่าฉัน
แกจะทำอะไร
แกตายซะ
อย่า ตายซะ ต้นไฟอะไรอะ
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้ก่อนแล้ว เฮ้ยลงไป ลงไป
ยังไม่ได้พูด
เฮ้ยอะไรกันตรงนั้นอะ เฮ้ยหลบทันหน่อย เฮ้ยอะไรน่ะ ออกแกเอง ตายซะ จ้า จ้า โอ้ไม่นะกระสุนหมด ปืนมา อย่าฆ่าฉัน ยังไหวอยู่ อะไรนะ โอ้ยกระสุนต้อง20 กิโล
ไอ้นั่นอะไรประตูเกิดอยู่เอ้ย
เฮ้ยตายซะจะไม่อยากจ่ายเลยเฮ้ย
ว่าจะ
อะนี่มันเลื่อนนี่นะ ดีละ จะต้องหนีออกไปให้ได้เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะแกอีกแล้วเหรอเนี่ยเอ้ย อะไรกันเนี่ยจะเข้ามา นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย ฮะอะไรเนี่ยฉันจะไปตายแล้วเนี่ยเอาด็อกจะมาเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย โอ้นายฟื้นแล้วเอาละเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะคือเรื่องมันยาวหน่อยๆนะแต่ก็พอเล่าได้นะ จะเล่าให้ฟังกันแล้วกัน คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ คือตอนนั้นน่ะ ในตอนนั้นฉันกำลังอยู่จากนั้นเนี่ยฉันก็ได้รับสัญญาณบางอย่างซึ่งเมื่อฉันไปดูแล้ว มันก็คือแซนฟอร์ดที่ยังไม่ตายซึ่งเขาขอให้ฉันเนี่ยมาช่วยเขาแล้วก็พา แฮงค์เนี่ยกลับไปฟื้นชีวิตด้วย ฉันเนี่ยจึงไปบอกกับดีโมสให้พาแซนฟอร์ดมาแล้วก็ศพนายมาด้วย จากนั้นเนี่ยฉันก็ดูในจิตใจของนายที่นายกำลังต่อสู้อยู่จากนั้นฉันก็เลยแฮ็กไปที่ความกลัวของนาย เพื่อให้ แล้วมันนั้นก็ไปกระทบอยู่ที่ตัวไดของมัน ซึ่งมันก็ ส่งผลทำให้ฉันเนี่ยสามารถควบคุมมันได้ ฉันเนี่ยจึงควบคุมมันให้นะ ไอเอานายเนี่ยออกจากที่นั่นแล้วมันก็สำเร็จด้วย แล้วเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เหรอขอบคุณมากเลยด็อกที่ช่วยฉัน ไม่เป็นไรหรอกแต่ตอนนี้เราต้องกลับบ้านกันก่อนเพราะตอนนี้ที่นี่มันอันตรายมากไปกลับกันเถอะโอเค อ่ะมันเป็นไปไม่ได้ จะแจ้งแล้ว ท่านครับแฮงยังไม่ตายครับผม
เราต้องยังไงต่อดีครับ
ใครจะเป็นคนจัดการมันเอง